โย นี่คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้าน 100% ครัวเรือนในหมู่บ้าน ปลูกผักสวนครัวกันทุกบ้าน จงตั้งใจฟังนะ บ้านลำชะล่าหมู่ที่ 2 ตำบลหัวดง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร ได้น้อมนำแนวพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร หมู่บ้านของเรานั้นร่วมมือ ผู้นำจังหวัด ผู้นำอำเภอ แล้วก็ผู้นำท้องที่ที่ร่วมกันปลูกต้นไม้หลายที่ ผักสวนครัวนั้นมากมี จัดโซนแบ่งปันน้ำใจ เกิดบนดินไม่ใช่ดาว แต่เหมือนอยู่บนดาวดวงอาทิตย์ พวกเราเกิดไอเดียคิด ทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน อ่ะ อ่ะ บ้านลำชะล่านั้น enjoy ไปปลูกผักบ่อย เกิดคลังอาหารชั้นเลิศ สุดแสนจะบรรเจิด มีทั้งพืชผักประมงสุด work สุด work สุด work ครัวเรือนยากจนนั้นมากมี โครงการนี้ดีดี สุขใจที่ได้ให้ทุกที พวกเรายินดีอ่ะ so cute so cute ทำแบบนี้ใจมันต้องมาก่อน ไม่ต้องหยุดผมหรอก เพราะผมมันตัวจี๊ด Welcome to ลำชะล่า only แต่ถ้าอยากรู้มากกว่านี้ ก็มาที่ลำชะล่า ฮัลโหล ฮัลโหล เชิญชมผลงานของชุมชนหมู่บ้านลำชะล่ากันจ้า
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
พอประมาณ เหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี
ตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านมาทำโครงการ ทำให้หมู่บ้านพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นมากจริงๆ เลยครับ